อืม ป้าพี่น้องมามามา
สาม
ซดก๋วยเตี๋ยวนี่ยังอ่ะ
ชม
ส้ม
กัดน้ำชม
ออกมาพ่อกับแม่บ่ทันได้พ่อปั้นกินแล้วแม่ก็กินแล้ว แต่ว่าซื้อออกมานำ
กินแล้วกินอีก
พ่อใหญ่ก็กินแล้ว
กินแล้วกินอีกซื่อๆ
กินแล้วกินอีกแซ่บบ่ลูก
แซ่บมาก
อืม ไม่กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ส้มก่อนอันนี้ของน้องบี โอ้ยน้ำลายแตก หิวเขา
มันไหนทิพเขา
บ่ มาทงได้มื้อนี่ คึมฝนสีห้ำ
ฝนสิห้ามพายุมันเข่า
เขาเมียบ่ได้นอนทงแน่นอนไหมโอ้ยพิมพ์เอ้ยไปโรงเรียน
นอนทงโลด
น้องพิมพ์บ่ได้ไปมื้อนี้น้องพิมพ์
ตัวกลาง
ห้านต้นกล้วยบ่
อืม เห็นบอลไปห้านหลักอันทุ่งพ่อใหญ่หน่อย
ก้อย
กล้วยมันเลยเถ่า <laughs>
โอ้โหนั่นเลย
กล้วยหอมใหญ่บ่ล่ะ
หอมอยู่แล้ว
ก้อยก้อย
มันนอนว่าซั่น
อืม
เจ้าคือไรมันออกมาทั้งพี่บาทนี่
ครับ
เจ้าคือบ่ไรมันเข่าคอกบาท บ่ต้องให้มันเล่มพี่
พิมพ์แลนน้ำกลนกล้วย
พี่เอามันเลยน้ำมันเลย
กินก็เริ่มกินนี่ดีว่าเป็นลงกินข้าวกูก็บ่ไหว
อืม
ฟังเอาโลดพี่น้อง มีการว่าลงกินเขาวกูกับว่าว่า ยอมให้มันกินเตี้ย
ย่อมให้มันกิน
โอ้
กินโป่งได้เลยต้นกล้วยที่มันหักนอหักกินแล้วแล้วเลยละบาด
อันปรุงได้เนาะ อันนี้บ่บ่ได้เด้ ต้นกล้วยหอมเล่า
กล้วยแล้วเนาะ
มันกำลังแตกขึ้น
จะได้สามนอหนึ่ง หักนอหนึ่งเหลืออยู่สองบาท
น่า จะใส่น้ำตาล
ฮะ
ใส่น้ำตาลน้ำตาลไข่
บ่แม่บ่ใส่พอแล้ว
น้ำตาลพุ่นเด้ เห็นปะ
นี่ล่ะไปเก็บอันเห็ด หอมห่วยห่วยห่วยอยู่
หอมก๋วยเตี๋ยวติ
อืม
มา
บางหมานให้ว่า
สดก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
จอดกินลาบยโสเฮา <laughs> จอดกินลาบยโสประมาณว่าดอก
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ทง พ่อบ่กินอีกติ แล้วกินข้าวแล้ว พ่อสิบ่อิ่มมาทันแล้วว่า
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานตัดสินใจกินให้มันเบิดซื่อๆเด้
บิซื้อออกมา
เออ
ปรุงแล้วพร้อมซ้ำไฟบังคับบ่มีสิทธิ์เลือก
แล้วว่า เรากินอันนั้นแล้วเออ
ก็กินข้าวต้มแล้ว อืม
ข้าวต้มมัดปะ
บ่กินจั่งใดมันปรุงมาจนมันกระอือทอนตัวเตี้ย
เทิงเทิงเทิงมันปรุงแซ่บอยู่ว่าท่านเทิงมันอัน
ก็รสบีเนาะ
บ่เทิงก๋วยเตี๋ยวตัวนี้มันแซ่บ
อืม เผ็ดเผ็ดจังหน่อยครับ รสน้ำ
ถ้าพอยังได้ว่าแซ่บแซ่บเลย
อืม โอ้ เสียงหูไหม แต่บ่ลูก
ว่านจอยมันกินเส้นหยังเส้นมีป่ะ
มือ
มีเหลียง
มือขาวอืมมือเหลือง
มีเหลียง
คนจอยกับคนอ้วนกิน คนอ้วนกิน มีขาว
เอาทั่วแม่ไปละ
อืม อืมมันก็หมด
ถ้าอยู่เขาว่าจะไปเก็บเห็ดพี่น้อง มืด โอ้ยห้องเพิ่มเพิ่มอยู่เพิ่น
แหล่มาอยู่นี่จังว่าผ่าแหงพอดีไปเลยเก็บ
เก็บเบิดแล้วบ่ลูก
ยังอยู่สามสี่ตัวเอามาตากกันเล่าหมูอู
อืม
ข้างในนอกนั้นเอาใส่กระตาไปหมดแล้ว มันสิตกหรือบ่ตกยามมันคือเมื่อวานก็เลยซัก
เอามาพังว่าเอา เอาเสื้อฝนตกเอาฝนตกนี่หมองอยู่อยู่ ผัวมันก็อยู่อยู่ว่าซั่นดอก ย่าน ฝนตกย่านพาลูกออกมาย่าน แกงฝน
อยู่ก็อยู่คนละอาสมเด้
อืม
<laughs> อันอาสมหลังบ้านของเขา
เอาอหย่างมันก็บ่ได้อั่นเฮ็ดหยังได้อยู่ในบ้าน
โอ้ท้องก็ได้ กินอยู่ปากท้องห้อง
จ้าก็อยู่อยู่บ่
อืม อืม เผ็ดเผ็ดแซ่บ
แกงหือบ่ได้หลายเลยมื้อเช้า
ยังตากับอันพลอยพี่มาละกิน
มากินว่าหั่น ยังจะมีแกงมาเมื่อวานนี่ล่ะ
บ่แซ่บสบะ
ว่ามันบ่ทันได้กินบ่แล้วบ่ค่อยกิน
แม่นอยู่พอแล้วบ่ค่อยกินแต่ว่ามีไก่ได้ปิ้งไก่มาให้ครึ่งนึง
อืม เพราะว่าแม่กินเนาะ
แสดงว่าเรากินกับไก่ไก่บ้าน
อืม เมื่อวานเนี่ยหนูก็ปิ้งไปได้ใกล้บ้าน
มันตอดมันนั่นนี่กันหลาย
บอกมันขาหนึ่งจักสองตัวนะ
มันบ่พอนั่นมันน้อยโพดลุกออกแล้ว
มันน้อยหรอก บ้านใครเป็นห้าไม่รู้ คืออย่างที่เราคือข้างมันเป็นห้าอย่างเนาะ
เส้นเล็กมีขาวมีขาว
เรื่องเยอะ มันถึงจะเลิกบ่
เส้นเล็กของน้องบี
บ่
น้องคนอ้วนกิน พี่น้องผู้ใดนอคอมเมนต์ น้องพิมพ์แม่นบ่ลนหุ่นน้องพิมพ์บ่แม่นน้องไม้โอ้ยบ่แม่นน้องไม้
บ่แม่นน้องพิมพ์เด้อ โอ้บ่แม่นน้องไม้
<laughs>
อันนี้น้องพิมพ์เด้อพี่น้อง
อย่าอย่าให้น้องไม้ลดเถอะ
อย่าน้องไม้รถจอดน้องไม้รถบ่ได้
<laughs> บ่ เพิ่นสิว่าโอ้ยพี่สับสนชื่อ
<laughs> อันนี้นี่นี่นี่คนที่คนที่พี่น้องที่ว่าจะให้รถหุ่นซื้อน้องพิมพ์
ของเราสิงงชื่อ น้องพิมพ์
ว่านั่นเพิ่นรถบ่ได้ดอก
จอยแล้ว
เพิ่นจ่อยคักแล้ว <laughs> นี่คนที่จะรถ
พี่น้องสิงงชื่อนาย
มันซื้อน้องพิมพ์ ไม่ได้ซื้อหน่องไม้ หน่องไม้รถบ่ได้แล้ว
น้องไม้ น้องสี่สิบกว่าน้องไม้ก็ บ่บ่ทันฮอดน้องซ้ำ
สามสิบกว่า
ตอนมันสี่สิบแล้วมันบอก
อืม ตั้งว่าอ้วนแน่
ยาเพิ่นอ้วนมาได้นะ
ว่าอ้วนบ่ได้ อุ้ยแสบ ตกมาโหลด ถ้าอยู่อ้วนนอนหน้า
ย่างหยังข้าวก็มีกินเนาะ บักหุ่งก็มีตำ
ลูกชิ้น
ที่แม่นเพิ่นเห็นเฮาตำมื้อเช้าคือสิบ่
ไป
แม่มึง
อืมไปเลยอยากสิ
อืม
มันปิดมาหยังไรแต่เออไปไว้ตำโลดหันดอก
เอามาไว้แต่ให้ตำนั่นล่ะ มากว่าก็มีแต่แม่งบ่ว่า
บอกอยู่ ปาดมันบ่แม่นหมดต้นของพ่อใหญ่ใดหรอบ่ทันพอซ่านว่า มันหลายมันดกหันดอก กูบอกให้มึงกับแม่มึง เกี่ยวหญ้าบานนี่ต่อไป เป็นหยังไอ้พ่อมึงลงไปก็บักต่อว่าซั่นมึงก็เกี่ยวหญ้าโอ๊ยบ่หญ้าจักเม็ดหันดอก
สิไปดึงซอยบ่ล่ะ
ไปถามกันเอาโลดข่อยว่าเออ
สิไปอั่นซอยเฮ็ดซอยบ่ล่ะคือบ่ว่าน่ะ
กูก็สิไปได้ว่าซั่นแม่หน่อยว่า
อืม สิโบอยู่
ไปโลดหันดอก
อ่าเมียเพิ่นชวนไปเฮ็ดงานเพิ่นวางไหนเฒ่า กูเฒ่าแล้วมึงก็สิให้กูไป <laughs> โอ้ยจำนี่มึงว่ามึงเฒ่านอนซ่าน <laughs> ด่ากันได้อยู่นี่
จังว่าเมีย เมียก็สิไปนำละเมืองส่งไปนำกันว่าซั่นพอซ่านแล้วว่า
อืม มาไปมึงตายอยู่เฮียนนี่แหละมัน ยังเงินเที่ยวสอนกันเที่ยวนี่กัน
อืม
มันบ่หันบ่หัน
ครับ
มาเอารอดอ่ะ อาเฮ็ดอันเล้าแล้วบ่เบ็ดหั่น
พี่มดอะ
แซ่บปะ เบิดแล้วบ่
ร้อยค่ะลูกศิษย์
อืม ไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้รอติดตามคลิปต่อไป ไปก่อน สวัสดีจ้า